ไปกันอ่ะไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ไหนกันคะ
ที่ทะเลกัน
ไปไปทะเลค่ะ
อ๋อ จะพาพาพาเพื่อนวัวเพื่อนควายไปเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่านี่นี่นี่วิ่งตรงนี้กันนี่วิ่งตรงนี้กัน เออ
โอ้วันนี้วัวควายช้าง
เทียบ
เปิดให้หน่อยค่ะ
ลิงเอ้ย สิงโต
อ่าอ่าหนูเล่นตัวนี้ดีกว่า อ่า ตัวนี้เสียแล้ว เออ
แล้วเช้าอะคะ
ช้างก็เสียแล้วนี่ ถ้าถ้าเวลาเราวิ่งยกขึ้นอย่างนี้ เออ
เฮ้ยหวัดดีเพื่อน
เอ้ยสวัสดีเพื่อนเลยเหรอ
สวัสดีเพื่อนเออ
โอ้วันนี้ดีใจมากเลยเพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะ อันนี้ภาษาอังกฤษว่าไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ เอ่มเรียกอะไรนะ
อันนี้ภาษาอังกฤษว่าไงควาย
บัฟบัฟ
Buffalo Buffalo
เออ
แล้วเนี่ยล่ะ เนี่ยล่ะ ภาษาอังกฤษว่าไงวัวเนี่ย
วัววัวเอิ่มเคยได้ยินอยู่นะ
วัวว่าไง
Cow Cow
ข่าว
ว้าว มัน
เย้ย
มันติดเนาะดูสิ
นี่ตัวอะไรไหนแม่ขอดูหน่อยสิครับ
เวลาเราติด
มันติดมันต้องพื้นที่เรียบ
โอ้โหแมงมุมยักษ์นี่แน
ชอบแปลไปไหนแล้วอะ
ติดเราเราเราไปเล่นที่ภูเขาดีกว่า
่
เล่นภู
ไป
ไปเล่นที่ภูเขากัน
จะพาวัวกับควายไปภูเขาเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้พวกไดโนเสาร์แล้วก็ม้าด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อสองตัวนี้เปียกน้ำได้ ใช่ไหมคะ
อ๋อ นี่นี่กำลังทำทำอะไรอาบน้ำให้วัวเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะอาบน้ำไม่แค่สองตัวค่ะ
นี่อาบน้ำได้แค่สองตัว
ปิดให้หน่อย แล้วก็มีหมาอ๋อสองตัวนี้มันสองตัวนี้ห้ามเปียกเหรอ
ตัว ตัวนี้ห้ามเปียก ใช่เพราะว่ามันยังใช้ได้มันยังใช้ผ่าน
สองตัวนี้ห้ามเปียกเหรอคะ
ใช่
ใช่ แต่ตัวนี้เปียกได้
อ่ะ
ตัวนี้พังแล้ว
อาบน้ำอ๋อดื่มน้ำเหรอคะ
อันนี้กำลังดื่มน้ำอยู่ค่ะ อืมหนูเป็นบัว มีหญ้าไหมคะ
อ๋อ
เออหนูคิดออกแล้วค่ะอะไรเป็นหญ้าได้ค่ะ
ไหนคะ
แมงมุม
ตัวนี้มันยังไม่เสีย
อ๋อ เพราะมันสีสีเขียวใช่ไหม
เฮ้ย ทุกคนมากินหญ้าเร็ว มันลอยได้ค่ะต้องไว้ตรงนี้ค่ะ กินเลย เลยยำยำแป้น
อุ้ยแมงมุม
เราจะสะบัดน้ำให้ค่ะเย้
อาบน้ำอืม อาบน้ำให้วัว
โอ้โห
หางสั่นเลย
สดชื่นมากเลย โอเค วัวกับช้างขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ อยากไปเล่นตรงนั้นเลย.